สวัสดีครับครับสวัสดีครับวันนี้ Alahdin คงเรืองนั้นนะ Alahdin คงเรืองไทย ครับเคียงข้างทองไทยนั้นก็ Alahdin นั้น ได้ร่วมปั่นจักรยานกับ ชมรมจักรยานฉะเชิงเทรานะครับ เพื่อที่จะหาเงินทุนมอบให้กับ โรงพยาบาลวัดจันทร์อำเภอ กัลยาณิวัฒนาจังหวัด เชียงใหม่นะครับผม นะ นั่นก็คือหัวหน้าชมรมนะที่หัวหน้าชมรมนะครับผม นี่เราก็ ใช้การปั่นจักรยานก็ประมาณ สิบหกวันนะครับเพื่อเพื่อที่จะปั่นจักรยานหาเงินทุนนะระหว่างทางและชาวบ้านที่ร่วมกันสมทบทุนให้นะครับผม ก็ ตอนนี้ก็ได้ประมาณสองล้านกว่าบาทแล้วนะครับผม ก็ มีความจริงใจนะมีความดีใจมากที่ Alahdin ได้ทำได้ครับ ครับผม ดังนั้นแล้ววันนี้ก็อย่างที่ว่านะเพิ่งตื่นนอนหน้าเลยบวม นะครับ ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สนาม กีฬาแห่งชาตินะ มหาวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ครับครับสวัสดีครับ